ผมพาเพื่อนๆมาตรงหน้า มัสยิดชื่อมัสยิดดาลอ ซาอาดะนะ
ร้านบังเดชเนี่ยอยู่ติดกับ มัสยิดแล้วก็รายการอาหารเขาไม่แพง แล้วก็ ลองติดตามนะครับ
ของผมมีซุปอีกที่หนึ่งเนาะ
ซุปอะไรคะ
ซุปเนื้อ
ซุปเนื้อถ้วยหนึ่งเนื้อแดง
ครับ
เอากลับบ้านเป็นสะโพกไก่ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็
ของผมมีซุปเนื้ออีกที่หนึ่งครับขออนุญาตถ่ายด้วย
นั่งเลยค่ะนั่งเอาซุปอะไรที่ใส่พริกเป็นศูนย์ค่ะ หม้อแกงค่ะ
เก๊กฮวยครับ
เอาละครับตอนนี้มาแล้วอันนี้เป็นมัสมั่นเนาะ แล้วก็รับประทานกับข้าวกินกับข้าวว่างั้นเหอะนะแล้วก็มีซุปเนื้อนะ ซุปเนื้อร้านนี้ก็อยากกินอยู่นานแล้ว แล้วก็มาหนที่แล้วเมื่อ2ปีกว่าเกือบ3ปีเนี่ย เขาตรงกับวันที่เขาหยุดพอดีก็เลยไม่ได้ทาน นะแล้วก็ ออก เปรี้ยวนำนิดหน่อยเนาะ ปกติเนี่ย ซุปเนี่ยมันจะต้องมีหอมใหญ่ มีพริกขี้หนู ท็อปเลย เนาะมี หอมแดงเจียว แต่ที่นี่ไม่มีแต่ก็เป็นรสชาติของที่นี่ ก็อร่อย พอสมควรแล้วก็ใคร ชอบสายเนื้อก็มาตรงนี้เลย สำหรับคนที่เดินทางมาตรงนี้จากแยก สามแยกพระประแดงนะครับก็เลี้ยวซ้ายลงมาเพื่อจะไปท่าน้ำแต่เราก็วิ่งมาประมาณ500 เมตรนะครับมองซ้ายไว้เห็นแสงรุ่งเรืองเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็หันไปมองทางขวา ก็ใช่เลยแล้วก็กลับรถได้เลยแล้วก็จอดหน้าร้านอาหาร อยู่ติดกับมัสยิดเลยนะครับ หวังว่า สายเนื้อก็ ติดตามเข้าไปลองชิมดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ผมจะจัดการจานนี้ให้จบ นะฮะแล้วก็ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ